หลวงปู่แก้วสุทโธ สหธรรมิกผู้เคยธุดงค์กับหลวงปู่ตื้อ เมื่อคราวที่พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายกรรมฐานวิปัสสนาสายพระป่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นำคณะศิษย์จาริกธุดงค์จากเมืองเชียงใหม่ไปทางภูเขาเชียงดาวเข้าจำพรรษากันอยู่ที่ถ้ำเชียงดาว เวลานั้นเป็นฤดูหนาว บรรยากาศเชิงดอยเย็นเยือกราวกับขั้วโลกเหนือ พระธุดงค์เป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในการบำเพ็ญตบะธรรม ธาตุทั้งสี่ของท่านคือดินน้ำลมไฟ ถูกเคี่ยวกรำให้ทรหดอดทนเหมือนเหล็กไหล อากาศร้อนหรือหนาวเพียงใดก็ไม่เป็นอุปสรรคกับพระธุดงค์คณะของหลวงปู่มั่น วันหนึ่งพระอาจารย์ใหญ่นั่งสมาธิ เกิดนิมิตอันแจ่มชัดเห็นบนภูเขาเชียงดาวมีถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง เรียกว่าถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านจึงมีเถรวาจาบัญชาให้หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ปีนป่ายขึ้นไปสำรวจดูถ้ำแห่งนั้น หลวงปู่ตื้อยังหนุ่มแน่นร่างกายคึกคักกระปรี้กระเปร่าดีอยู่ ได้ไต่ถามความสมัครใจของพระสหธรรมิก มีผู้ใดต้องการปีนภูเขาเชียงดาวไปสำรวจถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้าบ้าง ปรากฏว่า ในจำนวนพระธุดงค์ที่แสดงเจตจำนงจะขึ้นไปด้วยมีหลวงปู่แหวนสุจินโนองค์หนึ่ง กับหลวงปู่แก้วสุโธอีกองค์หนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งองค์ไม่ทราบชื่อแน่นอนชัดเจน หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่แก้วซึ่งเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตทั้งสองรูปก็ยังหนุ่มแน่นร่างกายกระฉับกระเฉงเหมือนหลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แก้วสุโธกล่าวให้สานุศิษย์ฟังว่าการปีนป่ายขึ้นไปสู่ยอดเขาเชียงดาวคราวนั้นลำบากลำบนเหมือนปีนขึ้นไปเมืองสวรรค์ เส้นทางสูงชันลัดเลาะไปตามหน้าผาพลาดพลั้งนิดเดียวมีหวังหล่นลงมากระแทกพื้นหินเบื้องล่างแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ตะเกียกตะกายขึ้นไปตั้งแต่เช้าจรดเย็นจึงโผล่ถึงยอดดอย ระหว่างที่ตระเวนหาถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า กระแสลมหนาวเยือกบนยอดเขาเชียงดาว โหมพัดกระหน่ำรุนแรงผิดธรรมชาติ ตอนกลางคืนพลังลมยิ่งโหมพัดแรงขึ้นเป็นทวีคูณราวกับพายุไต้ฝุ่น พระธุดงค์ที่ปีนขึ้นไปถึงยอดเขาด้วยกัน แทบถูกลมกวาดลงมาจากยอดเขาเหมือนเศษกระดาษอันบางเบา ความละเอียดเรื่องค้นหาถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้ามีปรากฏแล้วในบทที่ 4 จากการเผชิญภัยด้วยกันในคราวค้นหาถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้าอันลี้ลับ แสดงแน่ชัดว่าหลวงปู่แก้วสุโธเป็นศิษย์ของหลวงปู่ใหญ่รุ่นเดียวกับหลวงปู่แหวนสุจินโนและหลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม ภูมิจิตภูมิธรรมของท่านจึงสูงส่งเป็นเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานเข้มงวดกวดขันในการรับศิษย์เพื่อสั่งสอนอบรมเป็นที่รู้กันทั่วไปในหมู่พระธุดงค์กรรมฐาน เมื่อหลวงปู่แก้วสุทโธเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดในตอนที่หลวงปู่ใหญ่ขึ้นไปพำนักอยู่ภาคเหนือ ความรุดหน้าในทางธรรมของหลวงปู่แก้วจึงเป็นที่ยอมรับกันว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์สำคัญองค์หนึ่งในจำนวนพระอริยสายพระป่าศิษย์ของพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่แก้วสุทโธ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2434 ตรงกับวันอังคารเดือน 11 ปีมะโรง ที่บ้านหนองบ่อตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ท่านมีเชื้อสายเป็นชาวภูไทยหรือผู้ไทยเช่นเดียวกับพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นคือหลวงปู่เสากันตสีโลในวัยเยาว์ท่านจึงเป็นเด็กผิวพรรณดีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูในแบบคนชาวภูไทยซึ่งลักษณะผึ่งผาย ตระกูลของหลวงปู่แก้วสุทโธ มีอาชีพทำนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมาตั้งแต่ครั้งบรรพชนมีความเชื่อถือศรัทธาแน่นแฟ้นในพระบวรพุทธศาสนา ตอนที่ท่านยังเป็นเด็กน้อย พ่อแม่นำเด็กน้อยแก้วออกจากบ้านตักบาตรทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ทุกเช้า ยามว่างจะพาเด็กน้อยเข้าวัดวาอารามฟังเทศน์ฟังธรรมสม่ำเสมอ เด็กน้อยแก้วจึงรู้จักมักคุ้นกับพระสงฆ์องค์เจ้าและสามเณรที่อยู่ในวัด ผิดแผกแตกต่างจากเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน สมัยนั้น การนับถือภูตผีปีศาจทางภาคอีสานเป็นความเชื่อที่ยึดถือกันมาเก่าแก่โบราณปู่ย่าตายายถ่ายทอดความเชื่อสู่พ่อแม่พ่อแม่ก็นำความเชื่อเรื่องผีสางคางคายมอบให้ทายาทผู้เป็นลูกอีกต่อหนึ่ง ครอบครัวของเด็กน้อยแก้ว มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแข็งแรง แต่ก็อยู่ร่วมกับผู้คนในหมู่บ้านได้ราบรื่นไม่ก้าวก่ายความศรัทธาของฝ่ายตรงข้าม เมื่อเด็กน้อยแก้วอายุได้12 ขวบ พ่อแม่ให้บวชเป็นสามเณรที่วัดบ้านเกิด ไม่ต้องร่วมสร้างบาปกรรมในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง นับเป็นพระคุณหาที่สุดไม่ได้ของพ่อแม่ ที่มอบเส้นทางบริสุทธิ์ปราศจากบาปมลทินให้ลูกน้อยของตนเอง เณรน้อยแก้วเมื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ตั้งอกตั้งใจค้นคว้าศึกษาพระธรรมวินัย อันพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ชอบแล้ว และได้ร่ำเรียนภาษาขอม ที่จารจารึกอยู่บนใบลานเป็นความรู้พิเศษ ท่านเล่าให้สานุศิษย์ฟังว่า วัดตามบ้านนอกคอกนาเณรน้อยที่เข้าบวชเรียนในตอนแรกเริ่ม ต้องเข้าไปเรียนปากเปล่ากับหลวงพ่อท่านสมภารของวัดในหมู่บ้านเป็นการเปิดตัวเริ่มต้น เรียนตัวธรรมหรือตัวขอมก็ต้องเรียนกับหลวงพ่อเจ้าอาวาส อ่านออกเขียนได้เมื่อไหร่นั่นแหละ จึงจะมาเรียนเขียนเรียนอ่านด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งท่องบนจดจำแม่นยำแล้วต้องไปท่องบนให้หลวงพ่อฟัง ท่านฟังแล้วจะชี้แจงแนะนำข้อถูกข้อผิดเราก็รับคำแนะนำของท่านสมภารเจ้าอาวาสมาปฏิบัติต่อไปอีกจนกว่าจะช่ำชองในวิชาที่ท่านสอน หลังจากเรียนหลักธรรมทางพระศาสนาศึกษาภาษาขอมถึงขั้นอ่านออกเขียนได้แล้ว สามเณรแก้วยังปฏิบัติครูบาอาจารย์ตลอดจนผู้อาวุโสกว่า มิได้เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย จึงเป็นเณรน้อยที่ผู้คนในวัดรักใคร่เอ็นดูยินดีสั่งสอนวิชาความรู้ให้ไม่ปิดบัง ระหว่างที่ยังเป็นเณรน้อยอยู่ที่วัดบ้านเกิด มีพระธุดงค์กรรมฐานจาริกผ่านมาแวะปักกลดในบริเวณป่าละเมาะใกล้วัดบ่อยครั้ง สามเณรแก้วเห็นพระธุดงค์มีอากัปกิริยาสงบสำรวมระวังเคร่งครัดการบำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรม มีพระนิพพานเป็นที่หมายเบื้องหน้าเกิดความเลื่อมใสศรัทธาพระธุดงค์กรรมฐาน รู้สึกว่าเป็นพระจริงพระแท้ควรกราบไหว้ยึดถือเป็นสรณะที่พึ่ง จริตนิสัยสามเณรน้อยฝักใฝ่ในทางธรรม จึงหาโอกาสเข้าไปกราบนมัสการศึกษาแนวทางการเจริญกรรมฐานจากพระภิกษุผู้มีธุดงค์เป็นวัตรเหล่านั้น ได้รับการอบรมหลักธรรมเป็นเบื้องต้น สอนให้รู้จักรักษาศีลเหนียวแน่นไม่คลอนแคลนให้รู้จักการเจริญสมาธิภาวนายึดเอาพุทโธเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนให้มีสติคอยกำกับจิต ให้จิตนึกภาวนาในใจว่าพุทโธไม่ขาดสายจิตจะได้ไม่สัดสายไปก่อเกี่ยวกับสิ่งอื่นซึ่งล้วนเป็นเครื่องชักจูงไปสู่กิเลสตัณหาอวิชชา เมื่อสามเณรน้อยนำไปปฏิบัติสม่ำเสมอ จิตจึงสงบสำรวมเป็นสมาธิง่ายดายที่เคยคิดว้าวุ่นตามประสาผู้ไม่เคยดูแลรักษาจิตกลับเป็นสามเณรแก้วผู้ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำไม่รุ่มร้อนกระวนกระวาย นอกจากน้อมนำเอาแนวทางการปฏิบัติจิตภาวนาตามที่พระธุดงค์ชี้แนะให้นำไปปฏิบัติด้วยตนเอง สามเณรยังมีจิตศรัทธาปฏิปทาของพระธุดงค์ดำริว่าการธุดงค์นี้ประเสริฐนัก สักวันหนึ่งจะต้องเจริญรอยตามท่านเหล่านั้นบ้าง เหมือนนกที่อยู่ในกรงมีกินอิ่มหนำสำราญแต่ต้องการรอบรู้กว้างไกลเยี่ยงนกในไพรกว้าง เมื่ออายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ สามเณรแก้วอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วัดบ้านหนองบ่อซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านในถิ่นกำเนิดมีฉายาในทางธรรมว่าสุทโธ ความประสงค์ที่จะจาริกท่องธุดงค์ไปตามป่าเขาลำนาวไพรตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อย ถึงวาระเหมาะสมดังที่หลวงปู่แก้วสุทโธเคยกล่าวปฐมวาจาก่อนออกธุดงค์ว่า อาตมาตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะออกเดินธุดงค์ไปข้างหน้า จะไม่ขอกลับคืนมาที่เดิมอีก วาจาปฐมเริ่มต้นในครั้งกันนั้น ปรากฏเป็นความสัตย์จริงตลอดชีวิตในเพศบรรพชิตของพระภิกษุแก้วสุทโธ อยู่แต่ในป่าดงพงลึก แสวงหาสถานที่วิเวกวังเวงหลีกห่างผู้คนเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมดังปณิธานที่ตั้งไว้ทุกประการ เมื่อตกลงใจเป็นมั่นเหมาะไม่เปลี่ยนแปลง พระภิกษุแก้วจึงกราบนมัสการลาหลวงพ่อท่านสมภารผู้เป็นทั้งพระอาจารย์องค์แรกและพระอุปัชฌาย์ที่วัดบ้านหนองบ่อ แล้วนุ่งห่มสบงจีวรรัดกุมสะพายย่ามแบกกลดแก้วเดินเข้าสู่แนวป่าบ่ายโฉมหน้าเข้าดงดิบแดนกันดาร ค่ำที่ไหนปักกลดพำนักที่นั่นเป็นผู้ไม่มีเรือนไม่ยึดติดในทุกสรรพสิ่ง มุ่งค้นหาความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นจุดหมายปลายทาง ระหว่างอยู่ในป่าเขาเถื่อนถ้ำ พระภิกษุแก้วอาศัยแนวทางที่เคยศึกษามาจากพระธุดงค์ตอนที่เป็นสามเณรน้อย ปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐานภาวนาไม่หวาดหวั่นพลั่นพรึงต่ออันตรายในป่าใหญ่ซึ่งมีสารพัดชนิด ทั้งสัตว์ร้ายผู้เป็นเจ้าป่าแห่งปวงสัตว์ป่าผีเปรตอสุรกายซึ่งชอบลองดีกับพระธุดงค์ อาถรรพ์ลึกลับที่มีประจำทุกป่าเขาคอยเฝ้าสังเกตจับผิดพระธุดงค์อยู่ทุกขณะจิต ผู้ใดเผลอพลั้งออกนอกลู่นอกทางของการเป็นผู้สันโดษมักน้อย จะถูกอาถรรพ์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเล่นงานเอาถึงคางเหลืองเป็นอย่างน้อยและถึงมรณภาพเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง เวลาพลบค่ำ พระภิกษุแก้วสุทโธจาริกธุดงค์ไปถึงกลางป่าดงดิบแห่งหนึ่ง พบเข้ากับพระหลวงตาผู้เฒ่ารูปหนึ่ง พระหลวงตาผู้เฒ่ารูปนี้เป็นพระภิกษุชาวจังหวัดอุบลราชธานีบวชเป็นพระห่มผ้าเหลืองแล้วกราบลาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ออกท่องธุดงค์ตามจริตนิสัย พระภิกษุแก้วกับพระผู้เฒ่าปักกลดอยู่โคนต้นไม้ใกล้กัน เมื่อสนทนาธรรมเป็นที่ถูกอัธยาศัยรุ่งขึ้นจึงร่วมเดินธุดงค์ไปเส้นทางเดียวกัน ยังมีข้ออรรถข้อธรรมอันพึงแลกเปลี่ยนความรู้กันอยู่อีก เดินทะลุออกจากแนวป่าถึงหมู่บ้านใหญ่แห่งหนึ่ง ดูท่าทีเป็นกลุ่มชนผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาแต่มีประเพณีประหลาดพิสดารน่าวิตกกังวลสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้า เพลานั้น พระภิกษุแก้วสุทโธยังหนุ่มแน่นกระฉับกระเฉงผิวพรรณดีในแบบชาวภูไทย ลักษณะรูปร่างหน้าตามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ถึงร่างกายไม่กำยำใหญ่โตแต่สตรีเพศเห็นแล้วจะพึงพอใจเสมอ พระภิกษุแก้วกับพระหลวงตาผู้เฒ่าปักกลดแถวป่าละเมาะก่อนถึงหมู่บ้านไม่ไกลเท่าใดนัก ชาวบ้านสัญจรมาพบเห็นว่ามีพระธุดงค์สองรูปปักกลดอยู่ชายป่าตอนเช้า จึงรีบไปบอกกล่าวให้ผู้คนในหมู่บ้านรู้ ผู้คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายเขมร หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้พรมแดนเขมร ชาวบ้านพากันออกมาตักบาตรทำบุญกับพระธุดงค์ทั้งสองรูป กลดของพระภิกษุแก้วสุทโธ มีผู้หญิงชาวไทยเชื้อสายเขมร คอยมาเดินวนเวียนอยู่ไม่ห่างจากกลด ตักบาตรทำบุญแล้วก็ยังไม่เดินกลับเข้าสู่หมู่บ้าน ท่าทีลี้ลับพิกลอยู่ หญิงไทยเชื้อสายเขมรส่วนใหญ่จะผิวคล้ำเหมือนคนกลำแดดกลำฝน หรือผิวดำเหมือนชาวแอฟริกาแต่หัวไม่หยิกหยอง ประหลาดที่ว่าหญิงผู้ด้อมด้อมมองมองอยู่ไม่ห่างกลด ผิวขาวผุดผ่องเป็นยองใหญ่ราวผิวมะปรางสวดทรงอรชรอ่อนแอนใบหน้าหวานแช่มแช่มช้อยน่าทัศนา รอจนกระทั่งพระภิกษุแก้วขบฉันเสร็จสรรพ ทำวัตรเช้าเรียบร้อยทุกประการ สตรีงามนางนั้นจึงเดินเข้ามานั่งพับเพียบสำรวมอยู่หน้ากลด กล่าวคำพูดกับท่านเบาๆเหมือนเหนียมอาย หลวงพี่บวชเป็นพระไม่เห็นดีตรงไหน ลาสิกขามาอยู่กับฉันเถอะนะจ๊ะ หลวงพี่จะมีความสุขไปตลอดชีวิตทีเดียวตระกูลของฉันเป็นคนมั่งมีเงินทองมากสมบัติเต็มบ้านเต็มเรือน หลวงพี่เป็นพระรูปสวยผิวขาวเหลืองหน้าตาหล่อเหลา ฉันอยากได้หลวงพี่มาอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับฉันนะจ๊ะ พระภิกษุแก้วรู้สึกกระอักกระอ่วน ท่านเป็นพระผู้สังวรระวังมีศีลหมดจดไม่ด่างพร้อยไม่เคยสนทนากับเพศตรงข้ามในแบบใกล้ชิด2 ต่อ 2กล่าวโต้ตอบแบบกล้อมแกล้มขอไปที สตรีงามนางนั้นจึงลุกขึ้นเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้าน โดยไม่ลืมทิ้งหูทิ้งตาให้ท่านยังแอบแฝงความหมายซ่อนเร้น พลบค่ำ หญิงงามผู้นั้นเดินท่อมท่อมออกจากหมู่บ้านมายังกลดของพระภิกษุแก้วอีกคนหนึ่ง กระตุ้นเตือนท่านด้วยวาจาทำนองเดียวกับเมื่อเช้า พระภิกษุแก้วเห็นท่าไม่ดี จึงกล่าวกับสาวงามผู้นั้นป้องกันการจาบจ้วงรุกล้ำเข้ามาในกลด พรุ่งนี้ค่อยคุยกันอีกทีดีกว่าโยม ค่ำมืดแล้วพูดคุยกัน2 ต่อ 2ไม่เหมาะสมกลับเข้าเรือนของโยมไปก่อนเถอะ สตรีงามใบหน้าแดงระเรื่อเหมือนมีอารมณ์ลี้ลับคุกรุ่นอยู่ลังเลเป็นครู่ใหญ่จึงนมัสการลาแต่พูดทิ้งท้ายทำให้พระภิกษุแก้วตกตะลึงจังงัง พรุ่งนี้ฉันจะรีบมาใส่บาตรหลวงพี่แต่เช้าจะให้ทานพิเศษกับหลวงพี่คือให้หลวงพี่จับนมด้วย สตรีงามเดินหน่วยหน้ากลับเข้าสู่หมู่บ้าน พระภิกษุแก้วสุทโธ รีบมุดออกจากกลด ก้าวเดินฝ่าความมืดทะมึนไปยังกลดของหลวงตาผู้เฒ่า ส่งเสียงให้ท่านรู้ล่วงหน้าก่อนจะเดินเข้าไปปรึกษาเรื่องที่ตนได้ยินมาเมื่อตะกี้ หลวงตา ผู้หญิงผิวขาวหน้าตาสะสวยเขาแวะมาหาผมบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะถวายทาน นมให้จับ หมายความว่าอะไรกันขอรับหลวงตา พระหลวงตาผู้เฒ่าเคยใช้ชีวิตฆราวาสมาช่ำชอง ได้ยินพระภิกษุหนุ่มผู้ไม่ประสีประสาเรื่องผู้หญิงพูดเช่นนั้นร้องอุทานออกมาทันทีเห็นเป็นเรื่องสำคัญน่าตื่นตระหนกตกใจ ไม่ได้การละท่าน มารตัวนี้เอาเรื่องเอาราวกับท่านแน่แล้ว คนเชื้อสายเขมรมีความเชื่อพิลึกกึกกือว่าการเปลื้องเสื้อออกเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์จับนมของตนจะจับจะทำอย่างไรสุดแท้แต่พระภิกษุจะพึงพอใจ อำนาจที่ให้ทานจับนมมีกุศลแรงกล้าสามารถพาผู้ให้ทานไปถึงวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าชรอยนางผู้นั้นอาจไม่เพียงให้ทานนมอย่างเดียวเสียแล้ว ช้าอยู่ไม่ได้รีบถอนกลดหนีไปภายในคืนนี้ดีที่สุดเร่งไปถอนกลดอย่าชักช้ารีรอ หารือกันอย่างเร่งร้อนแล้ว ทั้งพระหลวงตาผู้เฒ่ากับพระภิกษุแก้วเก็บกลดออกจาริกธุดงค์ฝ่าความมืดมุ่งหน้ากลับเข้าสู่ป่าทึบในยามราตรี สตรีงามเห็นท่าจะเป็นธิดาพญามารคอยดักเล่นงานพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เช้ามืดจึงตัดป่าใหญ่ทะลุถึงอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์รอดปลอดภัยจากธรรมเนียมประหลาดเหลือเชื่อของหญิงไทยเชื้อสายเขมรผู้มีรูปโฉมโนมพรรณสะสวยบาดใจ พระธุดงค์ผู้ไม่มั่นคงต่อพระรัตนตรัย มีจิตไม่นิยมการสันโดษมักน้อยแท้จริง เมื่อพบประเพณีอันน่าพิศวงของหมู่บ้านนั้น เป็นอันจบชีวิตธุดงค์กลายเป็นชาวบ้านธรรมดาไปตลอดชีวิตแน่นอน ท่านแยกทางกับพระหลวงตาผู้เฒ่า ซึ่งช่วยให้รอดพ้นจากธิดาพญามารอย่างบุดบิดจวนเจียน ก้าวเดินเข้าสู่ป่าใหญ่ไพรทึบ ไม่ปักกลดใกล้หมู่บ้านในบริเวณนั้นอีก เกรงว่าจะพบประเพณีพิลึกพิลั่นทำให้ต้องรีบถอนกลดหนีเช่นคราวก่อน ที่สุดแห่งการท่องธุดงค์เพียงลำพัง ชรอยวาสนาบารมีเคยสั่งสมมาดีเมื่อชาติปางก่อน บันดาลดลให้ท่องธุดงค์ไปในไพรกว้าง กระทั่งมาพบพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ แม่ทัพธรรมผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนอีสานหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระซึ่งท่านออกรุกขมูลจาริกธุดงค์เพื่อเจริญตบะธรรมในป่าเขาเถื่อนถ้ำเช่นเดียวกัน พระภิกษุแก้วสุโธเข้าไปกราบนมัสการปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ใหญ่ กล่าวฝากเนื้อฝากตัวด้วยถ้อยคำอ่อนน้อมถ่อมตนว่า เกล้ากระผมขอฟังอุบายพ้นทุกข์ขอรับ มีความตั้งใจมาช้านานแล้ว หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แม่ทัพใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานเมตตาอธิบายให้ฟัง อ้าว อยู่เฉยๆมันพ้นทุกข์พ้นร้อนไปไม่ได้ดอก มันต้องภาวนาให้เกิดดวงพุทโธ เกิดดวงพุทโธขึ้นแล้ว จงพิจารณาเอาก้าวที่ติดอยู่นี้ออกทิ้งไปเสียมันก็จะพ้นทุกข์ เพราะคนมีก้าวนี้อยู่ ทุกข์จะเกิดขึ้น มันเดือดร้อนก็เพราะยึดก้าวเอาไว้ ก้าวมีอะไรบ้างล่ะ ก้าวก็มีธาตุสี่คือดินหนึ่งน้ำหนึ่งลมหนึ่งไฟหนึ่ง ขันธ์ห้าคือรูปหนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญาหนึ่งสังขารหนึ่งวิญญาณหนึ่ง เมื่อรวมกันแล้วนี่แหละคือตัวธรรม ให้พิจารณาที่นี่อย่าไปคิดอย่างอื่นเรื่องอื่นคิดอยู่แต่ในตัวของตัวนี้ หลวงปู่มั่นอบรมบ่มนิสัยพระภิกษุสามเณร ตลอดจนผ้าขาวหรือชีปะขาวที่ติดตามอยู่ในคณะของท่าน รวมทั้งพระภิกษุแก้วสุทโธ ให้รู้จักแนวทางการพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้ารวมเป็นเก้า เมื่อตัดขาดได้ทั้งเก้าก็หมดเรื่องหมดราวเสร็จกิจอันพึงกระทำในพระศาสนาเป็นพระอริยบุคคลผู้สิ้นอาสวะกิเลส อยู่เหนือโลกพ้นไปจากโลกีวิสัย ยุติการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สมัยแรก เมื่อรับอุบายธรรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นระยะพอสมควร ภูมิจิตภูมิธรรมรุดหน้าอย่างใหญ่หลวงจึงกราบนมัสการลาออกจากป่าแสวงหาแหล่งสงบวิเวกเจริญตบะธรรมเพียงตามลำพัง วันหนึ่ง พระภิกษุแก้วในวัยหนุ่มแน่นกระปี้กระเป๋า จาริกธุดงค์ไปพบกับพระธุดงค์อาวุโสรูปหนึ่ง เกิดถูกจริตตอนสนทนาธรรมกัน จึงท่องธุดงค์ไปกับพระธุดงค์รูปนั้นทั่วป่าภาคอีสาน ได้ความรู้เพิ่มเติมเป็นอุบายธรรมอันแสนจะช่วยให้จิตถึงซึ่งความหลุดพ้น พูดแค่การหลุดพ้นฟังคล้ายเป็นเรื่องอยู่แค่เอื้อม แท้ที่จริงยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นไปบนภูเขา อุปมาเหมือนคนติดอยู่ในคุกตั้งแต่ลืมตาดูโลกถึงวัยชรา ผู้คุมยินดีปล่อยออกจากคุกเป็นอิสระ นักโทษผู้ใช้ชีวิตอยู่ในคุกตลอดมาย่อมเข้าใจว่าโลกภายนอกน่าสะพรึงกลัวไม่อบอุ่นเหมือนอยู่ในคุก คุกในวัฏสงสารมีเครื่องอำนวยความสุขพร้อมมูล มีกิเลสตัณหาเป็นยางเหนียวคอยยึดเหนี่ยวผู้ติดคุกไม่ให้ต้องการหนีออกไปเกิดอวิชชาบดบังดวงตาเข้าใจว่าการบำเพ็ญจิตถึงซึ่งการสิ้นอาสวะกิเลส คือการพาตนเองไปสู่ความจืดชืดไร้รสชาติสู้ทนทุกขเวทนาอยู่ในคุกวัฏสงสารไม่ได้แน่นอน ภายหลังจากพระภิกษุแก้วท่องธุดงค์อยู่ในป่าดงพงไพรภาคอีสานจนทะลุปลุกโปร่ง จึงจาริกย้อนกลับมาทางเมืองโคราช พบหลวงปู่แหวนสุจินโนพระอริยสงฆ์ศิษย์องค์สำคัญของพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน สนทนาธรรมกันถูกอัธยาศัยเพลานั้น หลวงปู่แหวนสุจินโนมีอายุไขประมาณ38ปี ออกพรรษาแล้ว พระธุดงค์ทั้งสองรูป จึงจาริกออกจากเมืองโคราชมุ่งหน้าไปยังเมืองเพชรบูรณ์แล้วตัดป่าใหญ่ตรงขึ้นไปสู่ภาคเหนือถึงเมืองเชียงใหม่ เข้าสู่วัดเจดีย์หลวงของจังหวัดเชียงใหม่พระธุดงค์ทั้งสองรูป เข้ากราบนมัสการพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พบพระสหธรรมิก คือหลวงปู่ตื้ออจลธมฺโมกับพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นสมภารเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวง หลังจากนั้นไม่นานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนำคณะศิษย์ออกจาริกธุดงค์ไปจำพรรษาที่ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ มีเหตุเผชิญอันตรายตอนปีนป่ายขึ้นสู่ยอดเขาเชียงดาวเพื่อสำรวจถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า ดังได้เล่ารายละเอียดไปแล้วในบทที่ 4